Five Reasons Why to buy Supalai Icon Sathorn หนึ่ง อาณาจักร mixed use หนึ่งเดียวบนถนนสาทรทั้งอาคารออฟฟิศสำนักงานเกรด A พร้อมโซน retail service residence คอนโดมิเนียมพักอาศัย ครบทุกความต้องการ สอง โครงการใหญ่ติดถนนสาทรไม่ง่ายนะครับที่จะได้ทำเลแบบนี้นะครับ ขึ้นชื่อว่าถนนสาทรเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่าเป็นย่านที่เป็น ซี บี ดี มาอย่างยาวนาน ที่ติดถนนใหญ่เนี่ยเรียกว่าถูกจับจองกันพัฒนากันไปหมดแล้วนะครับ แต่ที่ Supalai Icon Sathorn เนี่ยเขาชนะประมูลที่ดินเก่าแก่ของสถานทูตออสเตรเลียนะครับ ซึ่งมูลค่ามากกว่า สี่พันหกร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ที่ดินใหญ่เกือบๆแปดไร่เนี่ยทำให้ที่ตั้งโครงการจึง prime แบบสุดๆครับอ้อแล้วก็ทำเลสาทรเนี่ยเขาโตเฉลี่ยปีละ แปดเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะ สาม ดีไซน์กลิ่นอายแรงบันดาลใจจากมนต์เสน่ห์ธรรมชาติของออสเตรเลียแบบมาเต็มๆ โดยประวัติศาสตร์ที่ดินเดิมนะครับเป็นสถานทูตออสเตรเลียเก่านะ โครงการเนี่ยเขาเลยหยิบเอาธรรมชาติของออสเตรเลียมาใส่ อาทิสีลวดลายต่างๆเนี่ยสีน้ำตาลทองจากโขดหินอูลูลูนะครับ จุดลวดลายประดับจุดๆเนี่ยจากชนเผ่าอบอริจิน beach แล้วก็ชายหาดของออสเตรเลีย หรือแม้กระทั่ง sculpture รูปสัตว์ประจำชาติของออสเตรเลียเนี่ยเราก็มีให้เห็นอยู่ในโครงการเยอะแยะมากมายเลยครับ สี่ ส่วนกลางจัดเต็มอัดแน่นและ luxury กันแบบสุดๆ ทั้งสวนสีเขียวขนาดใหญ่ Forest Garden ล็อบบี้สุดหรูหรา โอ อา สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่เขาจำลองชายหาดมาลดีฟนะครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาให้สระว่ายน้ำมากถึง สองสระเลยนะ ฟิตเนสขนาดใหญ่แบบ สอง ชั้น พร้อมเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัย มีห้อง group cycling ห้องพิลาทิส โยคะ โยคะ fly ห้องดูหนัง ห้องคาราโอเกะ ห้องสมุด โอ้โห แล้วก็ยังมีเลาช์แบบสุดหรูขนาดใหญ่อีกด้วยนะครับ ห้า ห้องพักอาศัยมีให้เลือกมากมายหลายขนาดและมากด้วยฟังก์ชัน ห้องพักที่เนี่ยนะครับเขาเริ่มต้นแบบ Simplex one bedroom สี่สิบสอง ตารางเมตร ไปจนถึงห้องแบบ Duplex สาม ห้องนอน สี่ ห้องนอน แล้วก็ยังมีเพนท์เฮาส์ขนาด สี่ร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร ที่ต้องบอกเลยว่าขายไปเรียบร้อยแล้ว ภายในห้องเนี่ยใช้วัสดุชั้นดีนะครับ อาทิผนังแบบ double glass กันเสียงกันความร้อนได้อย่างดี ชุดครัวเป็น smart kitchen พร้อมอุปกรณ์สุดเจ๋งมากมายเลยทีเดียวนะครับ และต้องบอกว่าห้อง duplex ที่นี่นะ เขามีฟังก์ชันดีๆ มากมาย มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่ flexible มากๆนะครับ ไม่ต่างจากการอยู่อาศัยในบ้านเลยอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาให้ที่จอดรถมากถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ และยังมีส่วนของที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าให้ด้วยนะ Supalai Icon Sathorn iconic project ระดับ สองหมื่น ล้านจาก Supalai รู้แบบนี้ต้องมีจองแล้ว